มากไหมน้ำพริกอ่ะ
ไม่เผ็ดมากจ้ะ
ไม่เผ็ดมากดูน่าทานนะ
น่าทานรสชาติก็เยี่ยมด้วย
<laughs>
มีร้านเดียวไม่อร่อยก็ต้องคอย ไม่อร่อย จำเป็นต้องกินเลยใช่ไหม ใช่ทนกินนะ
สวัสดีครับ สันต์สน ออนทัวร์ เที่ยว และกิจกรรม ไม่ทราบว่าตรงนี้เขาเรียกอะไร นะฮะแต่ว่าซ้ายมือด้านหน้าเนี่ยก็บอกไปตลาดวัดกลางบางพระ แต่ถ้าไปทางขวามือนี่จะไปดอนตูมกับบางเลนอท4005นะฮะวัดสุวัฒนารามบางระกำ ตลาดบางระกำหรือเปล่าเนาะตรงนี้ นะฮะนู่นทางนี้เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปทางนี้เพื่อไปลาดหลุมแก้ว กับดอนเมือง ตอนนี้มีตลาดเปิดท้ายเดี๋ยวถามก่อนว่าตลาดเปิดท้ายตรงนี้เขาเรียกตลาดอะไร โทษนะ ตรงนี้ตลาดเปิดท้ายชื่อตลาดเปิดท้ายอะไรบางระกำหรือเปล่า
ตลาดนัดบางระกำจ้ะ
ตลาด นัดบางระกำอ๋อครับขอบคุณมากครับ ตลาดเปิดท้ายนะฮะ บางระกำ โอ้ตลาดเอ๊ะตลาดนี้ก็มีทุกวันไหม อ๋อ จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เว้นวันพุธ กับเสาร์อาทิตย์ โอ้ อันนี้ส้มโลเท่าไหร่ อ๋อ60 กับ 50คุณแม่ไปนู่นแล้ว นะฮะ โอ้โย นะฮะตลาด เปิดท้ายบางระกำ ชื่อ เรียกอะไรวัดบางระกำมันก็เปลี่ยนชื่อใหม่อ่ะ เป็นสุวัฒนาราม นะครับ ดู สุดยอดนี่กับข้าวกับปลาเยอะแยะเลย คุณแม่นั่งคุณ
น้ำมันไปน้ำมันไปไหนวะน้ำมันเอาอะไรมา
แม่สนใจอะไร
เนี่ยกับข้าว
ข้าว โอเค
เอาหน่อไม้ไหม
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
หน่อไม้กับอะไรอ่ะ
หน่อไม้กับอะไรคะ
แกงหน่อไม้
กับไก่จ้า
ไก่
อ๋อหน่อไม้ไก่
เอาถุงหนึ่ง พ่อเอานี่ด้วยไหมเอานี่ด้วยป่ะ
เอาสิโอเค ซี่โครงหมูใช่ไหม
อืม
ผักกาดดอง
ต้มยำอะไรไม่รู้น่ะ
แม่น้ำพริก
อุ้ยลูกหล่น
จ้ะ
โอ้
เจอคนสวยนะ
น้ำพริก เผ็ดมากไหมน้ำพริกอ่ะ
ไม่เผ็ดมากจ้ะ
ไม่เผ็ดมาก
จ้ะ ไปดูมิชลินดิมิชลิน
ดูน่าทานนะ
ชาติก็เยี่ยมด้วย
เยี่ยมด้วยสุดยอด
น่าทานรสชาติก็เยี่ยมด้วย
<laughs> นะครับ
หน่อไม้กล่องแล้วก็ ต้มยำถุง
อืม นะครับอันนี้ก็กับข้าวมื้อเย็น เนี่ยก็มีไก่ต้มน้ำปลา ตัวละ105
ลูกกลัวแกงเขาป่ามัน
นะครับ ดูแหนมหมูโค ราช นะครับสับปะรด
มึงเงี้ยนะขึ้นเดี๋ยวน้ำแกงเขาลูกตามึงเหอะ
ดูนู่น น่า จังเลย กำลังตักอยู่ใช่ไหม
มีร้านเดียวไม่อร่อยก็ต้องคอย ใช่ทนกินไปเถอะ
แต่รู้มีอยู่ร้านเดียว อร่อยหรือไม่อร่อยต้องคอย ถูกต้องเลย
เนี่ยมันเดินเหยียบตีนมาน่ะ
ดูเขายำอะไรเขาแม่ ได้ยังคุณแม่
ยังนะ
ยังนะ
ไม่รู้
<laughs> ไหนว่าร้านนี้อยู่ร้านเดียว นะอร่อยหรือไม่อร่อยก็ต้องคอย นะครับคุณแม่สั่งกับข้าวไว้แล้วคุณแม่หายไปไหน หรือว่าคุณแม่ได้แล้วนู่นคุณแม่ไปนู่นแล้ว แปลว่ากับข้าวได้แล้วนะฮะโน่น เดินชมตลาดอันนี้ก็สับปะรดอ่ะ ดูก็ฉ่ำดีเหลือเกิน โอ้ อร่อยอร่อย ดูหวานฉ่ำเลยแล้วขายไงอ่ะ ถุงละ20เป็นสับปะรดอะไรอ่ะ
รถสวนผึ้งครับราชบุรี
ของสวนผึ้งราชบุรี โอ้น่าสนใจเดี๋ยวขอสักถุงสิ แบบไหนอร่อยอันนี้ใช่ไหม
ครับ
โอเคยี่ นะสับปะรดนะ โอเคสวนผึ้งราชบุรี2 นิ้วแล้วผู้ชนะ <laughs> นะฮะเราได้สับปะรดหวานจากสวนผึ้งเห็นไหมครับ สุดยอดนะฮะ อยู่ตรงตลาดเปิดท้ายบางระกำ บางระกำนะใครสนใจสับปะรดสวนผึ้งก็ขอเรียนเชิญได้ที่คุณอะไรเอ่ย
ธวัชสุขสมบัติ
เป็นพลาสติกหรือ
วัดสุขสมบัติ ขายประจำอยู่ที่
บางวัดบางระกำ
วัดบางระกำตลาดเปิดท้ายวัดบางระกำ ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ นะฮะเราได้สับปะรดแล้วนะครับ นะฮะเป็นสับปะรด สวนผึ้งโอ้คุณแม่หิ้วแขนโก่งไปนู่นแล้ว ดูเลยไม่เจอกันเดี๋ยวเดินสำรวจนิดนึง เผื่อจะได้อะไร เห็นโอ้มีน้อยหนาด้วย สนใจน้อยหนาเนี่ยเขาขายไงอ่ะคุณแม่สนใจหรือเปล่า โอ้โหนี่ขายไงอ่ะไม่น่า
40ค่ะ
โอ้40เหรอแต่ดูสึกว่ามันสุกแล้วเนาะ
มีสุกมีดิบมีค่ะ
อ๋อมีสุกมีดิบ
จ้า
กิโลละ40
ค่ะ
อ๋อกิโลละ40นะครับ
กล้วยไข่สวยๆ
กล้วยไข่สวยๆ อ๋อแล้วหวีเท่าไหร่เนี่ย
35ค่ะ
อ๋อหวีละ35โอ้นี่สวย นะครับ40โอ้มีขนุนด้วย น่าสนใจโอ้มีหลายอย่าง นี่เห็นไหมส้มโอทับทิมอ่ะ นี่ส้มโอทับทิม
อันนี้พันทับทิมค่ะ
พันทับทิม
จ้าอันนี้ขาวน้ำผึ้ง
นี่ขาวน้ำผึ้งว้าวโอเคแล้วแพ็คเท่าไหร่เนี่ย
แพ็ค20ค่ะ
โอ้แพ็คละ20 บาทขาวน้ำผึ้งนี่ก็20เหมือนกันใช่ไหมขนุนเนี่ย
ใช่ค่ะ20
โอ้น่าทาน โอเคเลยนะฮะ มีละมุดด้วยละมุดกิโลเท่าไหร่อ่ะ
ละมุดโล40ค่ะ
โลละ40นะครับก็เป็นตลาดบางระกำนะฮะ วัดสุขวัฒนารามหรือวัดบางระกำ นะฮะ โบสถ์นู่นมองเห็นหลังคาไกลๆนู่นน่ะวิหารวัดบางระกำอยู่ตรงนั้นเองเดี๋ยวเราข้ามสะพานตรงนี้เราก็มุ่งหน้าตรงไปที่ ตลาดลำพญาออกไปตลาดลำพญาได้ใช่ไหมครับ ตลาดลำพญาไปทางนี้ใช่ไหมครับ นะคุณแม่ฉันไปที่รถแล้วมั้ง ตามหาคุณแม่ก่อน นะฮะนี่เราก็มาเดินตลาด เปิดท้าย บางระกำนะฮะ ก็มีสินค้าหลากหลายวันนี้ก็โชคดีนี่ก็ได้สับปะรดแล้วนะ แล้วคุณแม่ก็ได้กับข้าวไปแล้ว แม่หิ้วแขนกงไปแล้วนะครับ
อันนี้10นี่ก็ใบละ100 10ใบ
คุณแม่สนใจอะไรก็ไม่รู้ นี่มีขนมนี่อีกเหมือนกัน เราก็ชอบอ่ะ นี่ก็ขนม ขนมปักกิม
บัวลอยไม่ไข่ใช่ป่ะจ๊ะ
นะ โอ้มีบัวลอย
ไม่ได้มอง
ขนมอร่อยอร่อย นะฮะมีผลหมกลูกไม้ ถ้ามีกล้วยหอม เขาเรียกอะไรนะแก้วมังกร นะ นู่น มีขนมมีหลากหลาย โอ้ โอ้นี่ต้ม นะดูก็น่าทานนะ คุณแม่กำลังเดินมา เป็นไงคุณแม่ได้อะไรบ้าง
ได้ผักบุ้ง4 กรัมกรัมละ10 บาทเบลเลอร์เลย
อ๋อฮะ อ่าฮะ
แล้วก็ แก
อ่าฮะ
งเย็นนี้ได้ไปแล้วใส่รถหลังรถ
ครับ อ๋อได้กับข้าวได้ผักบุ้งผักบุ้งของโปรดของคุณแม่
จ้ะ ไปต้มทาน
อืม ท่านที่ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งกริ๊งให้ด้วยนะครับและอย่าลืมโปรดติดตามคลิปตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งกริ๊ง ด้วยนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอขอบคุณมากครับ